อะ แก จะต่อสู้กับฉันใช่ไหมล่ะ ต้องตอบตกลงอยู่แล้ว งั้นก็มา เออชื่อฉันก็มีเลเซอร์เหมือนกันด้วยชื่ออุ้ยหมัดหนักใช้ได้แก แต่จะเท่าฉันหรือเปล่า จื้อ เฮ้ย แกก็โหดใช้ได้เหมือนกันเนี่ย เฮ้ย อ่าฉันโหดใช่ไหมล่ะ ฉันก็จะยิงกลับแกบ้างเธอ แกโหดกันไปแล้ว โหดแล้วแกมันเจ็บเหรอ เราคิดว่าแกเจ็บไหมล่ะ โอ้โห ฉันจะไม่เล่นกับแกแล้ว อุ้ย แค่นี้แกก็หนีเหรอวะ แต่ฉันก็บาดเจ็บเอาเรื่องนะเนี่ย เฮ้ย